คันนั้นมันแซงมานี่ก็หักหลบหมุนไปล่อกับรถพ่วง
หมุนมาล่อพ่วงนี่เป็นพวกมาตรง หนูเจโบ หมาอย่างอะไรเงี้ยน่ะ
เอารบกวนสอบถามหมอด้วยว่าจะมาร่วม ลักษณะตอนเกิดเหตุนี่เป็นยังไงบ้างครับ ก่อนเกิดเหตุนี่เขา
มีรถอีกคันนึงนะครับตามรถของหลังรถพ่วงคันนี้ แล้วเขาแซงไปครับแซงไปรู้แล้ว
รถคือรถเก๋งแซงหรือว่ารถ
รถกระบะครับแซงนี่ไปแล้วรถเก๋งคันที่ เกิดเหตุนั่นเขาวิ่งมาทางเลนนู้นครับพี่
อืม
แซงไม่พ้นแล้วเขาหักหลบครับพี่หักหลบแล้วก็ ม้วนมาทางนี้ปัดมาทางปัดมาโดนสิบล้อ กระบะคันนั้นแหละ ผู้หญิง
มีรายละเอียดอะไรไหมรถที่มีกล้องไหม
รถกล้องมันเสีย เพิ่งถอดออก
ครับ แล้ว รถสิบล้อใครขับนะ แล้วปิกอัพก็ขี่ตามรถพ่วง
ขี่ตามรถพ่วงไปแล้วเขาแซงครับตรงโค้ง
แซงไม่พ้น
ใช่แล้วรถเก๋งคันที่มาจากทางเขาหักหลบแล้วก็ปัดมาเข้ามา
ช่วงกระชั้นชิดผมเบรกปุ๊บไม่อยู่
คือเขาพอเขาแซงไม่พ้นปุ๊บรถเก๋งก็เลยหัก
กลับบ้านนะดีนะไปไหนกันมาตอนนี้
อายุเท่าไหร่
ประมาณ3
เบอร์อะไร
0 0 9
เปิดอันตราย
อ่า
น่าจะพอดูไปพี่
เขตหมู่บ้านนะครับ มันเขาไม่ขี่ไวอยู่แล้วรถท่าทรายครับ ผมขี่มาเรื่อยๆเนี่ย ปุ๊บพอจังหวะรถมีรถกระบะคันนึงแซง แล้วเห็นรถเก๋งคันนั้นเสียหลักช่วงนั้นแล้วผมพอดีไง
เขาสวนเลนเรามา
หมุน เขาสวนเลนผมมาเขาลงไหลทางแล้วเสียหลักหมุนขึ้นมาปุ๊บผมเบรกปุ๊บเขาก็ เบรกปุ๊บก็ชนเลย ผมบอกหักหลบผมหักหลบไปแล้วแล้วเบรก ไม่อยู่แล้วไม่ทันแล้วครับ
ที่ลงข้างทางนี่เพราะว่าเราหักหลบหรือว่าแรงชน
ไอ้หักหลบด้วยครับ